มีเรือพระที่นั่งเหมือนที่เจนเคยเห็นในพระราชพิธีที่บริเวณแม่น้ำเจ้าพยาด้วยค่ะ เนื่องจากที่นี่นะครับเป็นเรือพระราชพิธีจําลองนะครับที่ทําขึ้นมาในสมัยสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6นะครับเพื่อจะเตรียมจัดงานสยามรัฐพิพิธภัณฑ์นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยงานต่างๆเหล่านี้ไม่ได้ถูกจัดขึ้นมาเนื่องจากว่ารัชกาลที่6ท่านทรงส่นรศก่อนะครับเรือต่างๆเหล่านี้จึงถูกเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์สถานแิ่งชาติกรพนะครับจนกระทั่ง2,515พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ตั้งขึ้นมานะครับจึงนั้นเรื่องต่างๆเหล คุณลุงคะแเรือลำนี้ชื่ออะไรคะหัวเรือไม่เหมือนเรือลำอื่นเลยค่ะอ๋อเรือลำนี้แหละคะที่หัวเรือไม่เหมือนเรือลำอื่นใช่ไหมลูกเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเรือลำนี้เรียกว่านาลายทรงสุบันนะครับสมัยก่อน,นจะมีคูดอย่างเดียวนะครับพอมาสมัยสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะครับก็มีการสร้างพระนาลายมาตั้งไว้เรียกว่านาลายทรงสุบันนะครับ แต่นายทรบันปัจจุบันนี้นะครับคือเรือพระที่นั่งนายรายปัจจุบันรัชกาลที่9นะครับคุณลุงคะเจนเห็นเรือที่อยู่ข้างๆเรือพระที่นั่งบางลำก็ใหญ่บ้างบางลำก็เล็กบ้างทําไมคนในสมัยก่อนเขาต้องออกแบบเรือที่แตกต่างกันเพื่ออะไรหรอคะเออเราเนี่ยมันช่างสังเกตดีนะจริงๆแล้วในกระบวนเรือพระยุหญาตรา่นี่ะจะมีเรือพระที่นั่งแล้วก็ยังมีเรือรูปหัวศัพท์อีกหลายลำ เรือเหล่านี้สมัยก่อนเขาใช้เป็นเรือส่งข่าวสารขนส่งทหารแล้วก็อาวุธเป็นเรือรบต่อสู้กับข้าศึกแต่พอหมดศึกพระเจ้าแผ่นดินก็ใช้ทัพเรือในการถวายาพระพทักฐนินหรือเสด็จบำเพ็ญพระราชกุศลโดยจะมีการประโคมดนตรีเพื่อความสนุกสนานฝีภายก็เกิดความฮึกเหิมแล้วก็ยังเป็นการฝึกซ้อมเรียกระดมพลไปด้วย คุณลุงคะแล้วการเหุเลยอล่ะคะคุณลุงเขาเห่เพื่ออะไรคะทําให้สนุกสนานด้วยหรือเปล่าคะการเห่เรือนะลูกมันเป็นการเหมือนร้องเพลงเนี่ยมันทําให้คนภายเรือเนี่ยเพลิดเพลินแล้วก็เป็นจังหวะด้วยคุณลุงคะเจ <c oughs> ้เห็นโขนเรือบางลาําหลายๆลายลําเลยคะ่ะบางลําก็เป็นรูปครุฑบางลําก็เป็นรูปหน้าบางลําก็เป็นรูปลิงแล้วทําไมถึงต้องใช้รูปสัตว์ด้วยล่ะคะ อ้เป็นคำถามที่ดีนะครับเพราะว่าที่มีรูปแบบหลายๆอย่างเนี่ยแต่ถ้าอธิบายตรงนี้อจจะไม่ชัดนะเดี๋ยวเราไปดูปใกล้ๆกันดีกว่าจะได้ทราบนะครับ ใช่เลยครับใชนี่ครับท่านเจนส์เมื่อกี้พูดถึงขนเรือใช่ไหมครับที่เป็นรูปสัตว์ต่างๆนี่ก็คือหนึ่งในนั้นนะครับนี่คือรูปของครุฑยุทธหน้านะครับนี่เป็นขนเรือของเศษในจักรซึ่งทําในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะครับที่เป็นรูปสัตว์ต่างๆเนื่องจากว่าความเชื่อสมัยโบราณเชื่อว่านะครับเราจะใช้ตราของเสนาบด,ดีต่างๆนะครับเช่นราชสีพชศสีครุฑหรือหน้านะครับเป็นตาประจําก็เลยแกะสลักเัตวาต่างๆเหล่านี้ขึ้นมานะครับ